สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาจารย์แดงมาเล่นเกม Lucky Neko นะ อ่า มาช่วงปีใหม่อย่างนี้ก็ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้สักหน่อยนะ อ่ะ ซื้อ feature ไป สามพัน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาโบนัสนะอาจารย์ไล่เล่นดูแล้วนะ อยู่ที่ประมาณเอ่อเที่ยง เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะตอนนี้ อาจารย์ยังไม่ได้ confirm มากนะ ประมาณเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับทุกคน อาจารย์จะสันทัดเล่นประมาณช่วงเช้านะ แต่ละที่ที่เราเล่นมันก็ไม่เหมือนกันนะ ต้องต้องมาเล่นที่เดียวกันนะ อ่า มา สะสมตัวคูณไปก่อนนะ โอ้โห แต่มีแต่ตัวคูณนะไม่ได้รางวัลนี้ก็ไม่ได้นะ เหลือสามครั้งแล้ว อุ้ย โอ้โห เฉียดไปนิดเดียว อ้าว มาแล้วครับทุกคน แปดพันสี่ นะครับ โอ้โห ทีเดียว แล้วเปลี่ยนซูชิเป็นไวน์อ่า ถูกต้อง โอ้โห มาดูรางวัลยอดรวม ยังดิ super mega เหรอ อือหือ เรายังเหลือนะ ไม่ใช่รางวัลยอดรวม เรายังเหลือ scatter อีก มาอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ อ่า มาซูชิ อืม โอเค ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อือหือ มาดูยอดรวมหมื่นนึงนะครับ อืม ถ้าใครดูนะ อย่าลืมมาติดตามมา subscribe อาจารย์ด้วยนะ ลงคลิปทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์เพราะว่าจะไปตี้นะ ถ้าใครที่อยากเล่นนะคลิกที่ใต้คลิปได้เลย